นิทานก้อมเรื่อง หลวงพ่อข้าวแห้ง
มีวัดอยู่วัดหนึ่งซั้นแหล้วบัดทีนี้ มีแต่หลวงพ่อกับเณรน้อยบัดนี้ ในสมัยก่อนในนิทานก้อมเขาเจ้าก็กล่าวหาแต่พระกับเณรน้อยเนาะ กล่าวหาอยู่สององค์นี่ละบัดนี้ มีมื้อหนึ่งบัดนี้เณรน้อยเลยไปกวาดใบไม้อยู่ใต้ต้นไม้บัดนี้เลยไปเห็นหลวงพ่อตากข้าวแห้ง เณรน้อยก็เลยถามหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อนี่เป็นหยังคือตากข้าวแห้งไว้ล่ะนะ โอ้ยสิตากเอาข้าวแห้งนี่ไปขายไปซื้อม้ามาขี่พอได้ไปเทศน์บ้านนั้นบ้านนี้ เณรน้อยก็เลยว่าถ้าซั่นผมขอขี่ลูกมันซะเด้อหลวงพ่อเด้อ หลวงพ่อก็เลยว่าบ่ได้บัดนี้ลูกมันสิหลังหักพะนะ เณรน้อยก็ว่าขี่คือเก่าขี่คือเก่าขี่คือเก่า เณรน้อยก็เลยถูกหลวงพ่อตีหลวงพ่อก็เลยเทิงสูนเนาะ เณรน้อยไห้บัดทีนี้ไทบ้านก็เลยเข้ามาออยมาโอตั่วบัดนี้ ไทบ้านก็เลยถามเณรน้อยว่าเป็นหยังหลวงพ่อคือตีล่ะบัดนะ หลวงพ่อบ่ให้ขี่ม้าพะนะ หลวงพ่อย้านมันหลังหักพะนะ บัดทีนี้ไทบ้านก็เลยถาม ถามอั่นหลวงพ่อว่าม้าซื้อมาขี่ไปแล้วบ่หลวงพ่อพะนะ บ่พะนะ ว่าไว้ซื่อซื่อบ่ทันขายข้าวแห้งอยู่ ไทบ้านก็เลยว่าเฮ้ยหลวงพ่อข้าวแห้งเอ้ย